อยากรู้ไหมครับว่าจังหวัดบุรีรัมย์มีอะไรเที่ยวบ้าง ตามบอลมาเลยครับ เดี๋ยวบอลจะพาคุณเที่ยวไปกับเนสกาแฟกระป๋อง ลุยทั่วไทย 77 จังหวัด ดื่มเนสกาแฟเพิ่มความดีแล้วออกไปลุยพร้อมกันนะครับ ที่นี่บุรีรัมย์ลมเย็นๆในฤดูหนาวโคตรสดชื่นเลย มาบุรีรัมย์ต้องมากินลูกชิ้นยืนกิน ว้าว ยิ่งใหญ่งดงามอลังการมากครับ ข้าคือผู้พิชิตมังกรโคตรใหญ่โตอลังการ มาเข้มไปด้วยกัน
ทางจังหวัดบุรีรัมย์
ทั้งจังหวัดบุรีรัมย์โอ้ โหสไลเดอร์ ที่นี่ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ที่นี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดวัดป่าเขาน้อยสะพานแขวนเขากระโดงที่นี่เขากระโดงที่นี่สไลเดอร์เขากระโดง ที่นี่วัดเขาพางคานนี่คือใบเสมาเก่าแก่กว่า 1,300 ปีครับทุกคนมาดูเสาหินแกรนด์แคนยอนนางรอง ปราสาทหินพนมรุ้งที่นี่ปราสาทเมืองต่ำโปรดกลางน้ำแห่งวัดป่าละหารทราย ไปครับทุกคนออกไปเข้มเต็มเหนียวกับชีวิต วู้ฮู้ ที่นี่ปราสาทหนองหงส์ที่นี่เขื่อนลำนางรองที่นี่อนุสาวรีย์เราสู้ วู้ฮู้ ใช้ชีวิตให้อิสระ ก็นี่แหละฮะคือความงดงามของจังหวัดบุรีรัมย์ที่รอให้คุณออกมาค้นพบนะครับ